ทำในแต่ละปีด้วย แล้วก็ ไปปลายเดือนคุณน้องบอกว่าจะลงมาเยี่ยมนะคะ ก็จะได้แลกเปลี่ยนเติมเต็มกันอีก ก็พอดีทางผอ.มาก่อนแม่ออนก็เลยดีใจก็ตื่นเต้น วันนี้ที่จะได้รับความรู้
สวัสดีค่ะเดียนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่กองส่งเสริมพัฒนาชุมชนและเครือข่ายนะคะ วันนี้มากับผอ.เครือวันนะคะจำปาเงินเป็นผอ.กองส่งเสริมพัฒนาชุมชนและเครือข่ายนะคะ หรือว่าเรียกผอ.กลุ่มก็ได้นะคะ ก็ วันนี้นะคะที่มาในพื้นที่นะคะก็ ของกองเราหรือจะเรียกว่ากองพัดก็ได้นะคะ สั้นๆ เราจะส่งเสริมทางด้านอาชีพ อยากจะให้ทุกคนมีอาชีพมีรายได้ เพราะนั้นหลังจากที่อันดับเบื้องต้นแล้วอะค่ะ หลังจากที่สมาชิกอะมีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางบจธ.ค่ะจะให้สมาชิกทุกคนในของวิสาหกิจนะคะมาเข้าร่วมกิจกรรมที่จะเป็นการอบรมของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือหลักตอนนี้จะมีกิจกรรมทั้งหมด 3 วัน 2 คืนนะคะ อาจจะมาแจ้งให้สมาชิกได้เตรียมตัวกันไปก่อนนะคะ ซึ่งกิจกรรมเราจะจัดประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ
ตามที่น้องเดียบอกไปนะคะ เราทำงานในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาชุมชนนะคะ คือ เอาเป็นว่า เราเป็นทางการกันนิดหนึ่งแล้วกันก็คือเราต้องยินดีต้อนรับนะคะ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านท่อนนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับบจทนะคะ ทางเรายินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ร่วมกันผลักดันนะคะ แล้วก็พัฒนาวิสาหกิจชุมชนนี้ให้เข้มแข็งนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ฟังคุณแม่ออนได้กล่าวความเป็นมาเนาะว่าที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยสู้มาขนาดไหนฟังแล้วน่าทึ่งมากเลยนะคะ เราต่อสู้กันมายาวนานเนาะตั้งแต่ปี 63 จนณปัจจุบันก็คือเราใกล้ความจริงแล้วนะคะ ก็เราจะได้มีที่เป็นของตัวเองละ แล้วก็ได้คนละ2ไร่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราจะได้ที่เป็นของตัวเองเนี่ยก็ต้องพยายามนะคะ ใช้ที่ตรงที่บจทเนี่ยช่วยสนับสนุน
ที่แม่ออน อาจจะมีสมาชิกบางคน โอ้ยแม่ออนคือบ่หาเงินมาซื้อเสื้อค่ะแม่ก็เลยใช้เทคนิคตัวนี้เสริม ค่ะ แม่พูดเยอะแล้วถามแม่ได้อยากรู้อะไรทีเนี้ย
เนี้ยฟังแล้วก็ต้องขอบคุณแม่ออนนะจากที่ฟังทั้งหมดเลยก็คือท่าน ช่วยนำพาชุมชนของที่นี่เพื่อที่จะให้มันไปได้แล้ว
บอกมาแล้วก็ค่อยบอกต่อนะคะแล้วคนที่จะรับผิดชอบเราก็คือตอนนี้ซึ่งมีองค์กรเดียวที่แม่พึ่งแล้วก็พิงหลังได้ก็คือบจทนั่นเองนะคะเพราะสภาพอย่างเนี้ย นอนในนี้กินในนี้พากันอยู่อย่างนี้นะคะ โดยที่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเราเลยนะคะ เราได้หน่วยงานบจทเข้ามาปุ๊บ โชคดีนะคะ เรามีคณะกรรมการซึ่งกรรมการเนี่ยเป็นว่าเราจะต้องได้เป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไปต้องจำชื่อมาใหม่มาครั้งแรกก็ขอกล่าว ต้อนรับนะคะมีความภูมิใจมีความดีใจที่คนจนที่มีศักดิ์มีสีอันไหนช่วยตัวเองได้ช่วยไปนะคะอันไหนเกินกำลังตัวเองค่อยขออย่างซื้อที่เนี่ยเกินกำลังแน่นอนต้องขอซื้อที่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อันไหนช่วยตัวเองได้ช่วย